I know I would be nothing without you.
โปเลโปเลโปลา โปเลโปเลโปลา เด็กน้อยยื่นสองแขนมา มือซ้ายขวาทำเป็นคลื่นทะเล ปลาวาฬพ่นน้ำเป็นฝอย ปลาเล็กปลาน้อยว่ายตาม ปลาวาฬนับหนึ่งสองสามใครว่ายตามปลาวาฬจับตัว จับปูดำมาขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยฉันเคยนอนเปชะโอละเฮนอนเปหลับไปชะโอละเฮนอนเปหลับไป สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูกิ๊กอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูกิ๊กจะชวนเด็กไปออกเสียงพยัญชนะไทย 44 ตัวค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปออกเสียงกันเลยกอไก่ออกเสียงว่า กอ ขอไข่ออกเสียงว่า ขอ ขอขวด ออกเสียงว่า ขอ คอควาย ออกเสียงว่า คอ คอคน ออกเสียงว่า คอ คอระฆัง ออกเสียงว่า คอ งองู ออกเสียงว่า งอ จอจาน ออกเสียงว่า จอ ชอชิง ออกเสียงว่า ชอ ชอช้าง ออกเสียงว่า ชอ ซอโซ่ ออกเสียงว่า ซอ ชอเชอ ออกเสียงว่า ชอ ยอหญิง ออกเสียงว่า ยอ ดอชฎา ออกเสียงว่า ดอ ตอปักตัก ออกเสียงว่า ตอ ฐอฐาน ออกเสียงว่า ถอ ทอนามุนโท ออกเสียงว่า ทอ ทอผู้เฒ่าออกเสียงว่า ทอ นอเณรออกเสียงว่า นอ ดอเด็กออกเสียงว่า ดอ ตอเต่าออกเสียงว่า ตอ ถอถุงออกเสียงว่า ถอ ทอทหารออกเสียงว่า ทอ ทอธงออกเสียงว่า ทอ นอหนูออกเสียงว่า นอ บอใบไม้ออกเสียงว่า บอ ปอปลาออกเสียงว่า ปอ ผอผึ้งออกเสียงว่า ผอ ฟอฝา ออกเสียงว่า ฝา พอพานออกเสียงว่า พอ ฟอฟันออกเสียงว่า ฟอ พอสำเภาออกเสียงว่า พอ มอม้าออกเสียงว่า มอ ยอยักษ์ออกเสียงว่า ยอ รอเรือออกเสียงว่า รอ ลอลิงออกเสียงว่า ลอ วอแหวนออกเสียงว่า วอ สอศาลาออกเสียงว่า สอ สอฤๅษีออกเสียงว่า สอ สอเสือออกเสียงว่า สอ หอหีบออกเสียงว่า หอ ออ่างออกเสียงว่า อ รอจุฬาออกเสียงว่า รอ ฮอนกฮูกออกเสียงว่า ฮอ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆกับการออกเสียงพยัญชนะไทยทั้งหมด 44 ตัว เด็กออกเสียงได้ไหมคะ ยากไหม เห็นไหมไม่ยากเลยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูกิ๊กขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Dearest friend, I love you more than I can. I know I would be nothing without you. I love you more than I can.